รีโวเลขไมล์แค่หมื่นสี่อ่ะทุกคน ใครที่กำลังคิดว่าจะไปซื้อป้ายแดงฟังทางนี้ มาฟังเนเน่ก่อน คันนี้ไมล์นี่เป็นน้องๆป้ายแดงได้เลยนะ แต่ราคาประหยัดไปตั้ง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อยู่น้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ Toyota Revo หน้าหมู คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะจ๊ะ รถเมื่อปีที่แล้วทุกคนนี่ใหม่ขนาดไหนคันนี้รอถ่ายรูปนะคะ เจ้าหน้าที่ ไอ ที ของเราคือเตรียมถ่ายรูปแต่เนเน่ขอมารีวิวก่อน เพราะว่าคันนี้ไปดูราคาป้ายแดงเมื่อปีที่แล้วมาคันนี้คือราคา เจ็ดแสน กว่าบาทนะคะ เจ็ดแสน กว่าบาทนะ แต่ว่าวันนี้เรามาขายให้ลูกค้าแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คำนวณให้คุณลูกค้าเสร็จสรรพแล้วประหยัดไป หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะสำหรับคันนี้นะ ราคาดีราคาเบา และที่สำคัญเลขไมล์โคตรน้อยเดี๋ยวขออนุญาต ฮึบ เดี๋ยวเขารู้ว่าคันนี้รถเข้าใหม่ เพราะฉะนั้นเราทำเป็นเนียนๆไป ไม่เห็นแล้วกันเนาะ เออ คันนี้นะคะ สีสวยๆเลยทุกคนจ๋า สีเทาดำนกพิราบ สีนี้เป็นสีขายดีหลายๆ คนค่อนข้างที่จะตามหา แต่ก่อนอื่นขยายให้ดูตาไฟเขาก่อน ถึงเขาจะเปลี่ยนเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์แล้ว แต่คอนเซปต์ Toyota คือ ไม่ส่องทางส่องดาวอังคารค่ะ เราไม่ส่องทางเราไม่เน้นส่องทางค่ะ เราเน้นส่องตาไฟส่องเข้าไปในกระจกคันหน้า และส่องขึ้นฟ้าไปหาดาวอังคารนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าใครที่ชอบความสว่างไสวถูกใจแน่นอนนะจ๊ะ แต่อย่าหวังว่าขับไปแล้วจะมองทางเห็นไม่ค่ะ เรามองเห็นดาวอังคารเลยนะคะ คันนี้นะคะล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมๆจากโรงงาน เดิมๆแต่หล่อมากเหมือนแต่งนะคะ ส่วนยางนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ทั้งสี่ล้อสี่เส้น คันนี้เป็นตัว Smart Cab cab เปิดได้นะ และที่สำคัญเป็นตัวสูงตัว PRerunner ด้วย เดี๋ยวจะไม่เชื่อ เปิดให้เขาดูก่อนว่า cab เปิดได้จริงๆนะจ๊ะ ภายในกว้างขวางนะคะ คนที่นั่งด้านหลังก็สามารถเปิดประตูและขึ้นเข้าไปได้แบบนี้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องพับเบาะคนหน้าอีกต่อไป คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็น power และ multi function นะ ด้วยความที่ปรับใหม่แล้วนะคะ หน้าจอแบบทัชสกรีนทุกคน โอ้โห นี่เลย พลาสติกยังไม่แกะ เอาออกไปประหนึ่งว่าฉันออกจากป้ายแดงนะคะ และสีรอบคันสวยๆ ไม่มีชนหนัก น้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้ริ้วรอยไม่มีนะจ๊ะ คันนี้นี่กริบกริบรอบคันเลย กริบกริบเลยนะคะ อยากได้คันนี้แล้วต้องโทรหาเนเน่ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก หรือทักมาหาแอดมินเนเน่ได้เลยที่เพจรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆให้จองคันนี้แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ออกรถใช้เงินแค่ศูนย์บาทนะ ไม่ต้องดาวเหมือนป้ายแดง และที่สำคัญคันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และเลขไมล์ถึงจะเป็นมือสองนะคะ แต่เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น สนใจคันนี้โทรมาจาก ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ห หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อน คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ